กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม คุณกำลังเจอปัญหาเข้าเกม Infestation แล้วก็คอมพิวเตอร์ของคุณรีใช่ไหมล่ะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาง่ายมากนะครับผมขั้นแรกไปที่ Windows ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ Setting นะครับผม หลังจากเข้า Setting เสร็จแล้วนะครับผม มาที่ Windows นะครับผม Windows Update นี่นะครับผม กดตรงนี้นะครับผม อัปเดตฮีอะไรฮีโตอะไรอย่างเนี้ยนะครับผมฮีโตอะไรอย่างเนี้ยครับผม หลังจากเข้าหน้านี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม มาที่รูปถังขยะนะคนดูรูปถังขยะนี้นะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างนะ หลังจากกดรูปถังขยะเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะเห็นข้อความอันนี้นะครับผมไอ้สองตัวเนี้ย ให้คนลบตัวสุดท้ายนะดูตัวล่าสุดนะครับผม ให้คุณทุกคนดูวันที่นะคนดู วันที่นะครับผม อันนี้วันที่ 11 เดือน 9 2568 นะ ให้ลบตัวที่มันแบบวันที่แบบล่าสุดหน่อย อย่างเช่นวันที่ 10 วันเนี้ยสมมติวันนี้วันที่ 12 ใช่ไหมล่ะคนดู ให้ลบวันที่ 9 วันที่ 10หรือวันที่ 11 อย่างเงี้ย แบบ Windows มันอัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็คือให้ลบออกนะ อย่างอันแรกเนี่ยตั้งอันนี้อันแรกเนี่ยเดือนที่แล้วนะคนดูไม่ต้องลบนะ แต่อันเนี้ยเพิ่งผ่านมาวันเดียวนะ ก็คือให้ลบวันที่ตัวล่าสุดนะครับผมประมาณนี้นะ ก็คือกดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะ แล้วจากมันจะบังคับให้รีเครื่องนะครับผม คุณก็กดรีเครื่องนะ และคุณก็เข้าเกมได้เลยนะครับผม หลังจากรีเครื่องเสร็จแล้วนะ ประมาณนี้นะครับผม จุ๊บมั่ว